การเป็นทนายแล้วแล้วก็ได้แฟนเป็นตำรวจเนี่ยมันก็ดูแบบว่าโอ้โห feel เกาหลีเหมือนกันนะ
จริงไม่จริงๆมันไม่ได้เจอกันในสอนอทุกคนเข้าใจว่าจำเจอกันตอนทำงานเนาะจริงไม่เราเรียนกฎหมายเราเรียนแจมเจอเขาตอนเรียน
เออ ครับ
อ่านิติศาสตร์มสธวันอบรมห้าวัน
อืม อ๋อ
เจอห้าวันก็ปิ๊งเลย
ทิ้งเลยเขา
อืม
ก็คือไปจีบเขา
<laughs> อ่อยเขา
<laughs> ดูออกเลย เออ
ไม่ก็หมายถึงแบบตอนอบรมห้าวันช่วงน้ำท่วมช่วงนั้นก็น้ำท่วม
ครับ อืม
แล้วก็เจอกันอบรมแล้วก็ออกมาจากอบรมเนี่ยตอนนั้นเราก็ คบกันนี่คือกำลังสัมภาษณ์อะไรกันอยู่คะเนี่ย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยหมายถึงว่าเขาเจอห้าวัน
ไอ้โชคไอ้โชคสัมภาษณ์อะไรวะ
ไม่รู้บันเทิงไง
อ้าวคนเราแล้วมันใช่หนึ่งวันก็ใช่นะคะโชค
นี
โอ้
เอ่
เป็นไงล่ะ
อ๋อเจอกันห้าวันก็คือจีบกันเลย
อ
เขาเป็นคนชัดเจนคนที่เขาเป็นคนชัดเจน
อ๋อห้าวัน
อืมอืม
ใช่ชอบชอบปุ๊บย้ายไปอยู่ด้วยกันเลย
เป็นแฟนเลย
ไม่คิดอะไรเยอะ
อืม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 
แจมอย่าไปอำเดี๋ยวมันเชื่อ
<laughs> จริง <laughs> คือ อย่างอันเนี้ยอันเนี้ย
เออ
เรื่องนี้ก็เถียงกันได้ต่อนะไม่อยากอยู่ก่อนแต่งแต่งก่อนอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นคนหนึ่งที่เราก็ค่อนข้างแบบมองว่าอยู่กันก่อนดีกว่า
เออเออ เออเออเออ อืมน่าจะได้เรียนรู้ไปเลยใช่ไหม
คือคือมุมหนึ่งใช่เพราะว่าไม่นั้นเราเจอหลายคู่ที่แบบ
อืม
พอแต่งงานปุ๊บอ๋อเลิกกันเพราะว่ารับสภาพกันไม่ได้
อืมอืมอืม
รับความเป็นอยู่กันไม่ได้อย่างเงี้ยถ้าเราอยู่กันมาก่อนแล้วเราก็รู้แล้วอ่ะคุณเป็นยังไงคุณฉี่คุณยกโถไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อ่าอ่าใช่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 สำคัญสำคัญ
คือไม่น่าเล็กน้อยมันสำคัญแปรงสีฟันวางยังไงคุณ
เออ
ล้างแปรงสีฟันแบบไหนคุณ
จริง
ถอดมาเป็นเลขแปดหรือเปล่าคุณ
เออ
ใส่ถังในอ่ะมันเป็นเรื่องที่เหมือนเหมือนตลกนะแต่
จริง จริง
อืม
คนตีกันมาเรื่องนี้กันเยอะมาก
เออจริงจริงเป็นเรื่องเล็กที่ใหญ่
อืม
เออ
อืม
พับผ้าไหมลุกขึ้นมาจากเตียงอะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นี่คือโดนทะเลาะกันมาก่อน <laughs> เรื่องไม่พับผ้า
อืมอืม อ๋อก็คือไปอบรมก็คือเหมือนไปจีบกันห้าวันเป็น
อืม
มันมันมัน
แฟนเลย
มันคลิกกันใช่ค่ะ
โอเค
อืมแต่ว่าโชครู้เปล่าว่าแจมเนี่ยเขาเรียนตอนนั้นเรียนมอรามด้วยเนาะแล้วก็เรียนนิติศาสตร์
ครับ
เรียนมสทมสทแจมเรียนแจมเรียนบัญชีมหิดล
มสทไม่แล้วเธอไปเรียนเธอเรียนรามด้วยไม่ใช่เหรอ เอาแล้วเธอไปอยู่รามได้ยังไงตอนนั้นอะ
ไปอยู่หน้ารามนั้นแต่ไปติวคือแจมอ่ะแจมอ่ะ
มีไหม อ๋อเป็นติวเตอร์
เป็นติวเตอร์
อ๋อติวเตอร์ด้วยโอ้โห
คืออย่างนี้ แจมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะนิยามแจมเป็นเสื้อแดงได้ไหม
ครับ
เป็นเสื้อแดงเสื้อแดง
คือเราอะ เจอแจมในปีห้าหกก่อนรัฐประหารซึ่งตอนนั้นเนี่ยการประท้วงเอ่อก
อืม
อืม
ปปสหรืออะไรก็แล้วแต่มันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์ปลายพฤศจิกายนปีห้าหก
อืม
ราชมังคลาที่เสื้อแดงไปชุมนุมอะ
ครับ
แล้วแจมเนี่ยเป็นเสื้อแดงใช่ไหม
อืม อืม
เออ
แล้วมันก็มีการปิดล้อมแล้วมีการทำร้ายกันทำร้ายคน
อืม
ใช่
ที่จะแล้วก็แจมเนี่ยเป็นคนเดียวที่กล้าให้สัมภาษณ์แล้วก็ไปช่วยเขาไปเอาตัวเองไปกัน
เข้าไปช่วยเขา ช่วยเขาโคตรเท่เลย
คนที่เออคนที่
เหรอ
ตัวแค่เนี้ยตัวแค่เนี้ยเอาไปกันกระบอง
เข้าไปกัน
อืมอืม
เออ
อย่าทำร้ายกันค่ะอย่างเงี้ย
เออ
กลัว
เนี่ยกูก็เครียดนี่ก็ไปสองคนนี่มันไปออกคณะตลกนี่ไหมเนี่ย
เออ เออเออเออ เออเออ
คือตอนนั้นกลัวมาก
เออ ครับอืม
กลัวแบบกลัวเราไม่เคยเห็น
เออ
อืม
เราไม่เคยเห็นคนไทยตีกันแบบนั้นกับกับตาเนาะเราเคยอ่านหกตุลาเราเคยอ่าน
อืม
ครับ
อืม
นั่นเนี่ยแต่อันนั้นคือเหมือนแบบจำเรียกว่ามันเหมือนเหตุการณ์หกตุลาย้อนมาเลยอะ
อืม อืม
คือเราเห็นว่า มีการปลุกระดมนักศึกษาตรงหน้ารามมีการปราศัย ให้เกียรติ คนแสดงที่อยู่ข้างใน
อืม
สนามฟุตบอล มีการบอกว่าเขาล้มเจ้านั่นนี่เนาะแล้วพอเหตุการณ์มันเริ่มคุกรุ่นขึ้นอยู่ดีๆเขาก็ไปปิดรถเมล์แต่อยู่นั้นพอดีแต่มันจะรอรถ <laughs> นั่งกลับมาเนาะ ปิดรถเมล์ที่ทั้งคันน่ะเป็นเสื้อแดงพอเขากำลังจะนั่งคนเสื้อแดงก็เป็นคนชาวบ้านน่ะที่เขานั่งรถเมล์กันมา
อืม อืมอืม
อืม
นั่งรถเมล์กันมาก็นึกออกมาก็แดงทั้งตัวนึกออกไหมหัวจะหลดเท้าแล้วอยู่ดีก็ปิดรถเมล์แล้วก็
อืม
แล้วก็วิ่งกรูไปแบบขึ้นรถเมล์เพื่อจะไปลากเขามากระทืบ
อืม
แต่เห็นกับตานะว่าลากลงมากระทืบ
อืม
เสร็จปุ๊บก็ลากไปต่อแล้วก็บังคับให้เขาถอดเสื้อมึงถอดเสื้อเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วก็เอาเสื้อไปเผา เสื้อเผาแล้วก็แล้วก็ยินดี
อืม
อืม
โห่ร้องกันอะไรเงี้ยแต่ก็แบบโหช็อกมาก
น่ากลัวบรรยากาศน่ากลัว
อืมเออเออ
น่ากลัวมาก
จริงๆ
เออ
แล้วแจม
แม้จะเป็นช่วงสั้นๆนะแต่ว่าบรรยากาศน่ากลัว
ครับ
แจมร้องไห้เลยตอนนั้นก็คือแล้วก็เห็นเคสหนึ่งที่คุณลุงคนนี้กำลังจะวิ่ง
จริงๆอืม
หนี แล้วก็เหมือนล้ม
อืม
พอล้มปุ๊บก็เลยโดน คนเข้าไปลุมเนาะกลุ่ม กลุ่มแบบไม่รู้นักศึกษาหรือกลุ่มคนแถวนั้นก็จะเข้าไปลุมแล้วนั้นเรายืนแข็งเรารู้สึกว่าเรา เรากลัวแต่เราก็ไม่อยากเห็นเขาต้องเป็นอะไรไปนะตาเราก็เลยเอาตัวเข้าไปกัน
อืม
กระโดดเข้าไปกันเขาแล้วก็แบบน้ำตาไหลพรากเลยคือกลัวอยู่แต่ก็ทำไปทางที่เราแบบกลัวมากแล้วก็
อืม อืม
บอกว่าอย่าทำร้ายกันทำร้ายกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
อืม
แล้วเขาก็เลยแบบมึงมาเสือกอะไร
เออ
อะไร
เออ
มึงไปเลยมึงมาเสือกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกไม่ได้ไม่ไป
อืม
ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เขาก็เลยหยุดไป
รอดไหม เออรอดอืม
แล้วคือเคสนั้นเราหันไปเนี่ยก็เจอเขาเนี่ยปากไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นคนปากฉีกมาก่อนเลยอ่ะมันฉีกแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็แบบปีออกมา
อืม อืม อืม
แล้วก็แบบเขาก็ยกมือไหว้เราแบบขอบคุณมากเลยอะไรเงี้ยเราก็
อืม อืมอืม
อืม
พาเขาไปส่งเสร็จปุ๊บก็ไปช่วยคนอื่นต่อ
อืม
อืม
ก็ไปลากคนมาให้ไปเราก็รู้สึกว่าเออแบบสถานการณ์มันแย่มากอันนั้นมันเริ่มที่จะแบบเริ่มเย็นๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ก็เลยทีนี้ตอนแรกก็ไม่ได้บอกใครเลยนะ ไม่ได้บอกใครถึงเหตุการณ์นี้เลยมันดันมีคลิปไปโพส
อ๋อ
อืม
แล้วเพื่อนแม่งจำได้
อืม
บอกโพสมามึงแจมมึงแน่นอนกูจำกระเป๋ามึงได้ชมพูแป๊ดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วมึงไปร้องไห้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้นั้น
อืม
คือไม่กล้าบอกใครปรากฏว่าพอคลิปนั้นออกไปเนี่ยแฟนก็ด่าพ่อก็ด่าเหมือนแบบ
อืม
อืม
ทำไมต้องไป ทำแบบนั้นนี่ถ้ามันเป็นปืนนี่คือตาย
อืมอืมอืมเสี่ยงเนาะ
อืม
เลยนะ
อืม
คุณเข้าไปกันนี่ถ้ามันเป็นมีดนี่คุณก็โดนแทงนะอะไรอย่างเงี้ยทำไม
อืม
อืม
คุณถึงเอาตัวบอกเออนั้นเราไม่รู้เรา เราแค่ไม่อยากเห็นคนตายต่อหน้าเราแล้ว
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราแบบต้องทำอะไรสักอย่างนั่นเองเราก็เลยแบบเข้าไปทางที่เราแบบน้ำตาอาบหน้า
อืม
เราก็ไม่ได้กล้าเราก็ทำทั้งที่เรากลัวแต่เราก็รู้สึกว่าเออเรา ได้ได้ได้ช่วยเขาอะแล้วเราแบบทำให้คือถ้าวันหนึ่งเราไม่เข้าไปวันนั้นอะเรา
อืม
ครับ
ก็คงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตว่าทำไมวันนั้นไม่ทำอะไรสักอย่าง
อืม อืม
อืม
ทีนี้คำถามของเราคือว่าเนี่ยคิดดูสิว่าจากนักศึกษาเนาะเป็นเสื้อแดงด้วย
อืม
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 ก็เป็นน่าจะเป็นแฟนคลับพรรคเพื่อไทยด้วย
อืม
แน่นอน
จนวันเนี้ย แน่นอนด้วย จนวันเนี้ยเติบโตมาจน
<laughs>
อืม
กระทั่งเป็นสสพรรคก้าวไกลแล้วก็จะ แจมมองยังไงความสัมพันธ์ระหว่างแจมกับเสื้อแดงพรรคเพื่อไทยและเนี่ยการเป็นสสก้าวไกลตอนเนี้ยความสัมพันธ์อยู่ตรงไหนมองกันยังไงเป็นศัตรูกันไหม
ตัวแจมเองนะแจมแจมยังไม่เคยมองเป็นศัตรูกันขนาดนั้นด้วยซ้ำคือแต่มองว่ามันคือมันก็คือมันมันคือจุดที่เรามีอุดมการณ์ร่วมกันในวันหนึ่งอะเนาะอย่างตอนที่แจมเป็นเสื้อแดงที่แจมแบบแจมชุมนุมม็อบเสื้อแดงตั้งแต่วันปีห้าห้าสองห้าสามตอนนั้นนะคะก็ก็อยู่กับคนเสื้อแดงมาตลอดคือรับรู้ถึงความเจ็บปวดรับรู้ถึงความโกรธแค้นในช่วงนั้น
ครับ อืม
โอ้จำได้อารมณ์ถีบทีวีจะผ่านมาแล้ว
อืม
อืมอืมอืม
<laughs> ที่แบบหยุดยิงแล้วแต่แม่ง
อืมอืม
ยังยิงปิ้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 งกันอยู่บอกหยุดยิงอะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ว่ามันคือความเจ็บปวดเหมือนกันที่เราเหมือนผ่านกันแต่มองว่าเสื้อแดงเหมือนเป็นเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เป็นสัญลักษณ์ของการที่เราโดนกดขี่เป็นสัญลักษณ์ของความไม่เท่ากันในสังคมเป็นสัญลักษณ์ของความเหลื่อมล้ำเป็นสัญลักษณ์ของหลายๆอย่างในช่วงระยะเวลาหนึ่งเลยแล้วพอวันหนึ่งที่เราผ่านจุดนั้นมาเนาะแจมก็อยู่ตั้งแต่เป็นพรรคไทยรักไทยเป็นเพื่อไทยเป็นนั่นเป็นนี่อย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ค่อยๆปรับมาตามยุคสมัยถึงตอนวันนี้ต่อให้เราอยู่กันคนละพรรคคนละฟากฝั่งกันก็ตามแต่เราก็รับรู้ถึงความของสิ่งที่เราแบบผ่านกันมาแล้วคนเสื้อแดงก็ไม่ได้มีแค่ในพรรคกับเพื่อไทยเนาะ
อืม ครับ
ก็อยู่ในก้าวไกลก็มีเหมือนกันเราก็คือมีจุดร่วมเดียวกัน
อืม อืม
อืม
มากกว่าแม้จะคนละพรรคกัน
อืม อืม
อืม
ก็ไม่ได้เป็นศัตรูกัน
ค่ะ
ใช่ยังชอบพี่เต้นอยู่
พี่ปา <laughs> ชอบพี่เต้นอยู่ <laughs> นี่ชอบกรีดพี่เต้น
อืมอืม อืมเอ้ยนี่ไงโหผมลืมขายเย่เลย
ทำไมยังไม่เอาเย่มาให้แจมกิน
เออว่ะเออว่ะเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาเย่ก่อนจะหมดเวลาแล้วก่อนเดี๋ยว
จะหมดเวลาแล้วเนี่ยมันหมดเวลาแล้วโชค
เอาเอาเออเย่ครับอย่าลืมซื้อเย่ครับ
<laughs>
โอเค
ไม่ไม่ลุกแล้วก็ได้
เนี่ยดูดิจากเรื่องที่โชคจะพาคุยเรื่องไลฟ์สไตล์เอาอีกแล้วพามาเครียดอีกแล้ว
ไม่เราเราไปคุยนอกจอกันต่อค่ะคุณสรยุทธ์
ได้เลยครับเออจะไปกินร้านลาบต่อ
คุย นอกจอ เออก็ยังไงก็ตามแต่จริงๆมีเรื่องคุยเยอะมากเนาะมีหลายเรื่องเนาะการวิเคราะห์เอ่อการทะเลาะกันของแฟนคลับเนี่ยก็อยากจะถาม
<laughs> ชวนอีกทีเทปหน้า
อยากจะถามแจมเหมือนกันว่าเราจะมองยังไงเราจะยังไงดีอะไรเงี้ยหรือว่าการปรับตัวของกลุ่มอนุรักษ์นิยมแจมมองยังไงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไว้รอบๆหน้าเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยเพราะว่าเวลามันหมดจริงๆ
อืม อืม ครับ ครับ ใช่ครับแล้วก็เขาให้พี่แจมเป็นคนบอกลา
อ้าวบอกลาไง
รรายการนี้เป็นธรรมเนียมไงแบบ
จริงเหรอสวัสดีค่ะ
รถทิพย์ไตฝากด้วยค่ะห้าถึงหกโมงเย็นจันทร์พุธศุกร์
อ๋อ รถทิพย์ไตอะไรนะ
รถทิพย์ไตรายการรถทิพย์ไตพบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์
รถทิพย์ไต พบกันทุกวันจันทร์พุธศุกร์ห้าโมงเย็น
ห้าโมงถึงหกโมงเย็นโอเค
อ่ะ
Action
พร้อมยัง
ครับพร้อมแล้วพร้อมตลอดมันสด
อ่ะ ก็พบกัน <laughs> ก็พบกันนะคะ ที่รถทิพย์ไตนะคะ ห้าโมงเย็นวันจันทร์พุธศุกร์
ครับ
กับคุณโชคโยกง่ายใช่ไหม
โยกเก่งโยกง่ายเลยเนี่ยเฮ้ยโหเนี่ยโหเนี่ยเอาแล้วเนี่ยโดน
โอเค
Twitter ถล่มเลยแล้วบวกเป็นเฟมินิสต์เรียบร้อยนี่อึดอัดเนี่ย
โยก กำลังงงอยู่โชคอะไรโยก
โชคโยกเก่ง
เออ
โชคโยกง่ายไปกันใหญ่แล้ว
จริงๆแล้วมันเป็นคนโยกหมายเก่งมากเดี๋ยวแม่งไปเดี๋ยวแม่งไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
อ๋อ
อ่าโอเค
ใช่
โอเค
ทันไหมได้ไหมพี่บ่าโอเค
ได้ไม่ก็เรื่องจริงไม่ใช่เหรอเออ
โอเคโอเค
โอเคขอบคุณแจมมากค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค